สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเล็กสอนเลขอีกแล้วนะคะ นักเรียนสามารถติดตามครูเล็กได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ คือทาง Facebook นะคะ ห้องเรียนเลขกับครูเล็ก ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้นะคะครูเล็กจะมาสอนเรื่องของอัตราส่วน มาตราส่วนแล้วก็ร้อยละค่ะ ซึ่งตรงกับตัวชี้วัดที่ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับสอง ค่ะ เราลองมาเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ เปรียบเทียบจำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกลุ่มนี้นะคะเราแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มค่ะ แต่ละกลุ่มมีจำนวนนักเรียนชายสองคน แล้วก็นักเรียนหญิงสามคน การเปรียบเทียบในลักษณะของความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนสองจำนวนเราเรียกว่าอัตราส่วนค่ะ ซึ่งการเขียนอัตราส่วนนะคะ เขียนได้สามแบบนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะอัตราส่วนนะคะ เป็นการแสดงการเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณ อันดับของปริมาณในอัตราส่วนมีความสำคัญมากค่ะเด็กๆ อย่างเช่น สามต่อห้า มันจะไม่เหมือนกับ ห้าต่อสาม นะคะ การเขียนอัตราส่วนในรูปของเศษส่วนก็เหมือนกันค่ะ เป็นการเขียนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณแรกก็คือตัวเศษนะคะ และปริมาณที่สองก็คือตัวส่วนค่ะซึ่งต่างจากเศษส่วนนะคะ ที่แสดงส่วนย่อยของส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกัน ส่วนย่อยก็คือตัวเศษ ส่วนทั้งหมดที่แบ่งเท่าๆกันก็คือตัวส่วนค่ะ เราลองไปดูตัวอย่างกันค่ะ การเปรียบเทียบปริมาณสองปริมาณในอัตราส่วนเป็นไปได้หลายลักษณะ มาดูลักษณะแรกนะคะ เปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนย่อยอย่างเช่นจำนวนชมพู่ต่อจำนวนมะม่วงเท่ากับ สี่ต่อเจ็ด หรือจำนวนมะม่วงต่อจำนวนชมพู่เท่ากับ เจ็ดต่อสี่ ค่ะ มาดูตัวอย่างที่สองค่ะ การเปรียบเทียบส่วนย่อยกับส่วนรวม อย่างเช่นจำนวนชมพู่ต่อจำนวนผลไม้เท่ากับ สี่ต่อสิบเอ็ด หรือจำนวนมะม่วงต่อจำนวนผลไม้เท่ากับ เจ็ดต่อสิบเอ็ด ตัวอย่างที่สามนะคะ การเปรียบเทียบส่วนรวมกับส่วนย่อย ก็อย่างเช่นจำนวนผลไม้ต่อจำนวนชมพู่เท่ากับ สิบเอ็ดต่อสี่ จำนวนผลไม้ต่อจำนวนมะม่วงเท่ากับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด ค่ะในกรณีที่ปริมาณสองปริมาณมีหน่วยต่างกัน นำมาเปรียบเทียบกัน การเขียนอัตราส่วนต้องใส่หน่วยกำกับด้วยนะคะ อย่างเช่น ผงโกโก้ สิบหก ช้อนชา ผสมนมสด แปด แก้ว เห็นไหมคะนักเรียน หน่วยเป็นช้อนชากับหน่วยแก้วค่ะ เขียนอัตราส่วนจึงได้เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าพอเข้าใจแล้วเราไปทำแบบทดสอบกันค่ะ แบบทดสอบของเรามีทั้งหมดสามข้อนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ